สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Faithful Fortune ค่ะ และนี่เป็นคลิปดูดวงรายเดือนสำหรับเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ โดยที่ปกตินะคะ หมิวจะดูเป็นรายไตรมาสเนาะ แต่ว่าในช่วง สาม เดือนสุดท้ายของปีนี้นะคะ พลังงานของดวงดาวอะค่ะ เขาไม่ค่อยมีพลังงานเปลี่ยนแปลงมากนัก ส่วนพลังงานสำคัญเนี่ย หมิวได้ทำคลิปแยกไว้แล้วนะคะ ทุกคนก็สามารถตามไปดูคลิปเรื่องของดาวพฤหัสถอยหลัง แล้วก็เรื่องของ South Node North Node ย้ายราศีได้นะคะ หมิวได้ทำคลิปที่มีคำทำนายของแต่ละลัคนาแยกไปแล้วนะ สำหรับคลิปนี้เราก็จะใช้แค่ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ Oracle ดูอย่างเดียวเลยนะคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นนะ เรามาดูพลังงานภาพรวมในเดือนตุลาคมของชาวลัคนาธนูกันก่อนนะคะ ใบแรกคุณได้เป็นไพ่หมายเลข สามสิบห้า นะคะ ไพ่ Not Relationships นะ แล้วก็ใบต่อมาเนี่ยเป็นไพ่ Script นะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายที่เป็น keyword สำหรับคุณนะคะ คือไพ่ Energy พลังงานภาพรวมขึ้นมาเนี่ยสีแดงค่อนข้างเด่น แล้วก็เป็นพลังงาน Energy ดูว่าในเดือนตุลาคมเนี่ยชาวลัคนาธนูน่าจะมีเรื่องให้ต้องแบบ take action เยอะแยะมากมายนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นเป็น not relationships ไพ่ใบนี้ก็ดูว่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเป็นพลังงานธีมหลักของเดือนตุลาคมนะคะ แต่ว่าเนื่องจากมันมีไพ่ energy ขึ้นมาแล้วสีแดงมันเตะตามากๆนะคะ ดูว่ามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างแบบยุ่งเหยิงสับสนวุ่นวาย ซึ่งความสัมพันธ์ที่ขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องของความรักอย่างเดียวนะคะ ไพ่ Scribe ที่มันขึ้นมาเนี่ยนึกถึงคนที่ทำงานอะแล้วก็แบบมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานอะไรประมาณเนี้ย หรือว่าต้องแบบเคลียร์งานหนักมากช่วงท้ายปี หรือว่าต้องเดินทางหนักมากช่วงท้ายปี แล้วมันก็เกิดความแบบโอ้โหชีวิตมันมันวุ่นวาย คือพลังงานที่มันเกิดขึ้นนะมันคือความวุ่นวายนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นความวุ่นวายที่ดูว่าชาวลัคนาธนูน่าจะชอบอะนะคะ คือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันขึ้นเป็นพลังงานที่แบบว่าวุ่นวายแต่ก็ดูน่าสนุกดีอะไรแบบเนี้ยเนาะ ดูว่าน่าจะ มีการปั่นงาน deadline อะไรแบบเนี้ยเกิดขึ้น เออ มีพลังงานแบบเนี้ยเกิดขึ้นมาได้นะ โอเค คือโดยภาพรวมแล้วพูดสั้นๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เราจะอัดกันไม่ยาวเนาะ คือภาพรวมพลังงานแล้วน่าจะมีเรื่องให้ต้อง take action เยอะนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่น่าจะสนุกสนานตื่นเต้นเลยทีเดียวนะคะ สำหรับชาวลัคนาธนู โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูคำทำนายของแต่ละหัวข้อกันเลยนะคะ ในเดือนตุลาคมนะ โอเคค่ะ เรามาดูเรื่องการงานกันเลยนะคะ ใบแรกก็ขึ้นมาเป็น blessing เลยนะคะ แล้วก็ดูเป็น เอ่อ พลังงานของความสุขกายสบายใจดีอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ค่ะ เขาพูดถึง wishing spring หรือว่า เอ่อ บ่อน้ำพุแห่งการอธิษฐานอะไรประมาณเนี้ย ดูว่าเรื่องของการงานเนี่ย น่าจะมีความหวังและน่าตั้งตารอมากๆนะคะ สำหรับชาวลัคนาธนู เดี๋ยวเรามาดูไพ่ทาโร่เปิดเพิ่มกันก่อนเลยนะคะ โอเคค่ะ ใบแรกเป็น Page of Pentacles นะคะ มีโอกาสมีความเป็นไปได้ที่จะได้เริ่มต้นงานอะไรบางอย่างนะ อืม แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะว่าไพ่ Page of Pentacles เนี่ยเขาก็ถือสมุดเขาถือหนังสือที่กำลังอ่านอยู่ แล้วก็ไพ่ Script อะค่ะ Script หรือ Scribe เนี่ยค่ะ เขาก็เป็นไพ่เหมือนของเหมือนอารักษ์หรือว่าคนที่แบบคัดลอกหนังสืออย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ทำงานด้านเอกสาร ดูว่ามันมีพลังงานการเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้น หรือว่าจะหมายถึงนักเขียนนิยายอะไรแบบนี้ก็ก็มีโอกาสนะคะ มีความเป็นไปได้มากๆเลย มันเป็นพลังงานของงานที่ที่ใช้เอกสารในการดำเนินการ หรือว่ามันอาจจะหมายถึงงานที่ใช้รายละเอียดก็ได้นะคะ น่าจะมีการเริ่มต้นใหม่ของโปรเจกต์อะไรบางอย่างในช่วงต้นเดือนนะคะแล้วใบต่อมาเนี่ยเป็น Knight of Cups ดูว่าโปรเจกต์เนี้ยที่คุณเริ่มต้นน่ะ มันน่าจะเป็นเรื่องที่คุณชอบแหละ แล้วคุณก็เลยรู้สึกว่า โอเค ฉันจะตั้งใจทำอย่างเต็มที่เพื่อที่ชีวิตมันจะได้ไปต่อข้างหน้านะคะ คือที่พูดว่าชีวิตได้ไปต่อข้างหน้าเนี่ย เพราะว่าอย่างที่เห็นว่าไพ่สามใบแรกอะค่ะ ทุกคนตัวละครทุกคนในหน้าไพ่เขาหันหน้าไปทางซ้ายหมดเลย แต่ว่าพอสิ้นเดือนแล้วอะค่ะ ตัวละครเขาหันหน้าไปทางขวาเป็นการพายเรือออก เออพลังงานในลักษณะเนี้ยมันมีความเป็นไปได้ เช่น คุณกำลังเคลียร์งานเพื่อที่จะแบบโอเค ฉันจะหยุดงานตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไป สิ้นเดือนตุลาฉันจะไปเที่ยวแล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันก็เลยมีพลังงานของการแบบรีบสะสางงานเก่าๆเกิดขึ้น หรือว่างานใดๆก็แล้วแต่นะคะ ที่คุณตั้งใจมาตั้งนานและเตรียมตัวมาตั้งนานแล้วอะว่าจะทำงานชิ้นนี้ให้ได้ในช่วงต้นเดือนนี้มันอาจจะอยู่ในช่วงของการเก็บเตรียมอุปกรณ์หรือว่าเตรียมความพร้อมอะไรบางอย่าง ซึ่งมองว่าไพ่ The Empress ขึ้นมาเนี่ยมันน่าจะเตรียมความพร้อมมานานแล้วแหละ แต่ว่าช่วงต้นเดือนอะเป็นช่วงเหมือนแบบรีเช็ครอบสุดท้ายและ แล้วจะไปลงมือในสิ้นเดือนนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่การเคลียร์งานเพื่อที่สิ้นเดือนจะไปเที่ยวและฉันจะออกจากจุดนี้แล้วเนี่ย มันก็มีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเตรียมตัวในช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนเลย แล้วก็พอสิ้นเดือนอะก็โอเคฉันพร้อมแล้วที่จะออกไปลุยกับงานอะไรแบบนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือไพ่ The Empress ที่ต่อมาด้วยไพ่หกดาบเนี่ย มันมีพลังงานของความเป็นไปได้ที่สิ่งที่คุณทำมาตั้งนานแล้วอะค่ะ มันจะเห็นดอกออกผลสักทีอะไรประมาณเนี้ย คือเพราะว่าเนื่องจากเราตีความจากหน้าไพ่ด้วยเนาะ ไพ่ The Empress เนี่ยเขาเป็นเหมือนผู้หญิงคนท้องใช่ไหม แล้วก็ไพ่หกดาบในสำรับนี้นะคะ เขาเป็นคุณแม่กับลูกแล้วเนาะ เออ แล้วมันก็เรียงกันอย่างเงี้ยนะคะ มันก็มีความเป็นไปได้ว่าสมมติว่าถ้ามันมีมันมีหลายกรณีเนาะ คือมีกรณีที่เตรียมตัวมานานแล้ว แล้วก็เริ่มทำ หรือว่ามีกรณีที่ทำมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่เห็นผลสักที ในเดือนตุลาเนี้ยดูว่าน่าจะเห็นผลแล้วนะคะ คือไม่น่าจะเห็นผลแล้วแน่ๆ แต่ว่าอาจจะต้องรอในช่วงกลางเดือนหรือว่าสิ้นเดือนเป็นต้นไปนะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูเรื่องของการเงินกันเลยนะคะ โอเค แล้วการเงินขึ้นไพ่อะไร success ค่ะ ปรบมือ ปรบมือเลยทุกคน โอเค เราดูไพ่ทาโร่กันต่อเลย ถ้าเกิดว่ามี success ขึ้นมา เราก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะคะ สิบเหรียญก็มา โอเค โอเคค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ไพ่ success ขึ้นมาเป็นน้องเสือดำเนี่ย ก็ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมการงานมันมีพลังงานของการที่สิ่งที่ทำมาตั้งนานแล้วในที่สุดก็เห็นผลสักทีนะ เพราะว่าการเงินเนี่ยมันก็มักจะเชื่อมโยงกับการงานนั่นแหละเนาะ และการเงินก็ขึ้นใบแรกเป็นเรื่องของ success นะคะ เรื่องความ เรื่องการประสบความสำเร็จ และใบต่อมาเนี่ยใบแรกของไพ่ทาโร่คือ Queen of Pentacles นะคะ แล้วต่อมาด้วย สิบเหรียญรัวๆไปเลย ก็ดูว่ามีความเป็นไปได้จริงๆที่สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงทำมาตั้งนานแล้วเนี่ยในที่สุดมันก็จะให้ผลตอบแทนคืนกลับมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุนก็ดี หรือว่าเป็นในเรื่องของการทำงานก็ดีนะ ไพ่ Queen of Pentacles เนี่ยเขาพูดถึงคนที่มีทรัพย์สมบัตินะคะทุกคนคือไม่ได้ร่ำรวยในฐานะแบบร่ำรวยความสุขอะไรแบบนี้ คือร่ำรวยแบบมีเงินค่ะ ฉันกินเงิน มีเงินในตู้กับข้าวอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน เออ คือมีเงินจริงๆ แล้วใบต่อมาเนี่ยเป็นสิบเหรียญ ไพ่สิบเหรียญเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้พูดถึงความร่ำรวยที่เกิดมาจากตัวเองแล้ว มันก็มีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้รับเงินหรือว่าได้รับมรดกอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะไม่ต้องแบบมรดกร้อยล้านพันล้านหรอกเนาะ แต่มันน่าจะแบบได้เงินจากครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ แล้วใบต่อมานะคะเป็นเก้าไม้เท้า ซึ่งจากที่สี่ใบทั้งหมดที่ขึ้นมาเก้าไม้เท้าเนี่ยดูแบบแปลกแยกมาจากไหนอะไรแบบนี้นะคะ เออ มันก็เลยมีความเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสได้เงินจากเอ่อครอบครัวหรือสี่ไม้เท้ากับสิบเหรียญเนี่ยมันอาจจะหมายถึงเงินที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายอสังหาริมทรัพย์อย่างขนาดใหญ่แบบว่าบ้านที่ดินหรือว่าการโอนย้ายมรดกอะไรแบบเนี้ยแล้วต้องมีการดำเนินเรื่องของเอกสารนะคะ มันก็มีความเป็นไปได้ที่มันมีเงินเข้ามานั่นแหละ แต่การที่จะดำเนินการเพื่อได้เงินนั้นเข้ามาค่ะ หรือว่าการจัดการเงินต่างๆที่ได้มาเนี่ยมันน่าจะต้องแบบเกี่ยวข้องกับเอกสารเนาะ พลังงาน Scribe อย่างที่บอกไปมันก็เป็นพลังงานของเอกสารนะนะคะ หรือว่าต้องมีการจัดการที่ที่เหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ปิดท้ายเดือนด้วยไพ่สี่ถ้วย ขออภัยค่ะ ไพ่สี่ไม้เท้าเนาะ แล้วก็แบบเฮสังสรรค์เฉลิมฉลอง เพราะฉะนั้นการเงินของชาวราศีธนูในเดือนตุลาคมเนี่ยน่าจะดีและถึงขั้นดีมากเลย เพียงแค่มันอาจจะมีรายละเอียดจุกจิกยิบย่อยนิดนึงที่ต้องแบบเออ ต้องไปเหนื่อยไปเดินเรื่องดำเนินการอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ว่าสิ้นเดือนเนาะก็มีฉลองอีก เออ ไม่รู้จะดีไปถึงขนาดไหนแล้วนะคะ สำหรับชาวลัคนาธนูนะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับการเงินค่ะ ต่อมานะคะ เราก็มาดูเรื่องของความรักกันบ้างเลยนะ และความรักนะคะ ก็ได้เป็น going forward นะคะ โอเค ความรักก็เดินหน้า การเงินก็ดี การงานก็ดี มันน่าอิจฉาจริงๆเลยนะคะ ชาวราศีธนู โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ความรักของชาวราศีธนูนะคะ ได้ไพ่ The Sun Queen of Pentacles นะคะ เก้าเหรียญ แล้วก็ สิบ เหรียญ ก็คือปรบมือเลย ไม่มีอะไรจะดีไปมากกว่านี้อีกแล้วนะคะ สำหรับเดือนตุลาคม เออ ก็ดูว่ามันมีความเป็นไปได้ที่ถ้าเกิดว่ามีคนโสดเนี่ย ก็อาจจะมีโอกาสได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ดีๆ ดีถึงขั้นดีมากนะคะ เพราะแบบ The Sun ตั้งแต่ต้นเดือนแล้วก็ปิดท้ายเดือนด้วย สิบ เหรียญค่ะคุณ มันไม่อะไรจะเวอร์วังไปมากกว่านี้อีกแล้ว หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนโสดที่เหมือนมันมีไพ่ของความสัมพันธ์ขึ้นมาตั้งแต่ไพ่ Oracle ใบแรกเนาะ สมมติว่าติดกับอยู่ในความรู้สึกที่แบบคิดถึงคนเก่า หรือว่าติดกับอยู่ในความสัมพันธ์เก่าๆอะไรแบบเนี้ย แล้วก็พาตัวเองออกมาไม่ได้สักที ในเดือนตุลาคมเนี้ยน่าจะแบบว่าทางหนทางเปิดเห็นทางสว่างแล้วนะคะ แล้วก็เดินออกมาจากความทุกข์ความเศร้าเก่าๆนะ มันก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์แบบที่หมิวพูดเมื่อกี้นะนะคะ แต่ว่าไพ่ Queen of Pentacles กับไพ่เก้าเหรียญเนี่ย มันก็ยังเป็นพลังงานของคนที่แบบยังชิลกับการอยู่ได้ด้วยตัวเอง หรือว่าไม่ได้รู้สึกว่าต้องการใครมากขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นสิบเหรียญที่เห็นปลายเดือนเนี่ยมองว่า อาจจะเป็นเรื่องของคนที่มีแฟนหรือว่ามีคนคุยอยู่แล้วมากกว่าที่มีโอกาสได้ลงหลักปักฐานเลยก็ได้นะคะ แต่งงานหรือว่าตกลงที่จะแต่งงาน หรือว่าตกลงที่จะเป็นแฟนกันอะไรแบบนี้นะ ส่วนคนโสดเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันก็อาจจะยังเป็นเดือนที่คุณไม่ค่อยคิดถึงเรื่องความรักมากอะไรขนาดนั้นนะนะคะ เพราะว่าพลังงานขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยแบบแบ่งแยกชัดเจนมากๆว่าคนโสดกับคนมีความรักอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ใช่คนโสดกับคนมีความรักสิ คนโสดกับคนมีคู่นะคะทุกคน โอเค เป็นประมาณนี้เนาะ คือความรักขึ้นไม่เยอะ แต่ว่าขึ้นมาดีมากเวอร์นะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรเลย คือในเดือนนี้อยากทำอะไรก็ทำนะคะ อย่างที่พลังงานตอนแรกบอกว่ามีอะไรก็ทำ take action ไป ใช้พลังงานใช้ energy ดีๆของเดือนนี้นะคะ ให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะคะ ของชาวลัคนาธนูค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูเรื่องที่ควรระมัดระวังในเดือนตุลาคมกันบ้างนะคะ หรือว่าเรื่องที่อาจจะเป็นอุปสรรคสำหรับคุณเนาะ ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Pleasure แล้วก็ แปด เหรียญนะคะ แล้วก็ Two of Swords โอเคค่ะ อย่างแรกเลยคือ คือพลังงานที่ขึ้นมาอย่างแรกมีความเป็นไปได้ที่ไพ่อยากจะให้คุณระมัดระวังเรื่องการทำงานหนักจนมากเกินไปนะคะ ใครบางคนน่ะอยู่ในช่วงที่กำลังมี energy อ่ะ กำลังมี passion กับการทำงาน รู้สึกว่า เฮ้ย ทำแล้วมันได้ ทำแล้วมันเห็นผลอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็อยากจะทำงาน ทำงาน ทำงานอย่างเดียว ไพ่อยากจะให้คุณแบบระวังเรื่องการทำงานหนักจนมากเกินไปนะคะ หรือว่าในอีกแง่นึงนะ มันมีเรื่องของการตัดสินใจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะคะ Two of Swords เนี่ย แต่มองว่าพลังงานของการตัดสินใจไม่ถูกเนี่ยค่อนข้างน้อยนะ มองว่าไพ่สองดาบในที่เนี้ยมันขึ้นมาในพลังงานที่ ทำอะไรไม่ค่อยสมดุลซะมากกว่า คืออย่างที่บอกว่าอาจจะมีใครบางคนที่ทำงานหนักเกินไปนะคะ หรือไพ่ pleasure ขึ้นมาเนี่ยใครบางคนอาจจะชิลจนเกินไปก็ได้ และสุดท้ายต้องไปปั่นงาน deadline ตอนสิ้นเดือนอะไรแบบเนี้ย ก็ให้ระมัดระวังในจุดนี้ไปนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพอะไรต่างๆเนี่ยดูว่าไม่ได้มีปัญหานะคะ ไพ่ไม่ได้ขึ้นอะไรมานะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูวันที่สำคัญสำคัญในเดือนตุลาคมกันเลยนะคะ ใบแรกเป็นวันที่ห้านะคะ แล้วก็ใบต่อมานะคะเป็นวันที่สิบเจ็ดค่ะ อุ๊ย สิบเจ็ด สิบเจ็ด คือวันหลังลอตเตอรี่ออกนะคะคุณมีอะไรสำคัญหรือเปล่า <laughs> แล้วก็เชียร์เต็มที่นะคะ โอเค แล้วก็เรามาดูเหตุการณ์สำคัญที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ใบแรกเป็นน้องไข่นะคะ ไพ่ใบนี้พูดถึงความสำเร็จที่มั่นใจได้เลยว่าถ้าเกิดว่ามีการวางแผนแล้วก็การทำงานที่หนักนะคะ คุณจะสำเร็จแน่นอน เอ๊ะ ขึ้นมาทำไม คือทุกคนรู้ค่ะ ขึ้นมาทำไม โอเค ใบต่อมานะคะ เปลรถเด็กนะ เอ่อ ไพ่ใบนี้พูดว่าอาจจะมีการเกิดของเด็กก็ได้นะคะ หรือว่าเกิดบริษัท เกิดการทำงานใหม่ๆ เกิดโปรเจกต์ใหม่ๆ ในเรื่องของการทำงานอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ไพ่ใบต่อมานะคะ แฟน พูดถึง romance celebration แล้วก็ party นะคะ อุ๊ย คือไพ่ที่เราเปิดอะขึ้นมาหมดเลยนะ จากที่เรื่องที่เขาพูดอะนะคะ romance เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของความรักเนาะ อย่างที่บอกว่าเรื่องของความรักสำหรับชาวลัคนาธนูในเดือนตุลาคมเนี่ยก็เด่นนะคะ อย่างที่บอกไป คือมันเด่นมันดีจนไม่รู้จะอ่านอะไรอะ คือมันดีอะ แล้วก็ไพ่ celebration แล้วก็ party เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของสี่ไม้เท้าในเรื่องของการเงินนะนะคะ ดูว่าสิ่งเหล่านี้ความความสุขอะ ชาวราศีธนูเดือนตุลาคมจะต้องมีแบบมีความสุขเวอร์วังแน่นอนนะ ต่อไปนะคะ ไพ่ Bird Perch นะคะ นกที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้ คุณกำลังรอคอยข่าวหรือว่าพัสดุหรือว่าจดหมายอะไรต่างๆนะคะ และมันต้องได้ส่งแน่เลย คุณดูสิ เนี่ยไพ่ใบนี้เขาบอกว่าคุณกำลังรอใช่ไหม แล้วก็ไพ่เรโนมองอะ ถึงแม้ว่าเราจะเปิดมาดูวันที่ก็ตาม แต่ว่ามันเป็นไพ่นกกระสาที่หอบหิ้วเด็กมาส่ง และคืออะไร และคือใบนี้ก็บอกว่าเด็กมาเกิด อุ๊ย คืออะไรเนี่ย เวอร์แล้ว แต่ไม่ต้องห่วงนะคะทุกคน คือถ้าไม่ได้ต้องการจะมีลูก หรืออะไรแบบนี้ มันก็คงไม่เกิดขึ้นง่ายๆหรอกเนาะ แต่มันก็มีความเป็นไปได้ที่สิ่งที่คุณคาดหวัง ความหวังความฝันของคุณนะมันอาจจะเป็นจริงในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ เพราะพลังงานมันขึ้นมาดีมากจริงๆ เพียงแค่มันต้องลงมือ action ทำนะ ใบต่อมานะคะ ไพ่เถาวัลย์ ไพ่ใบนี้บอกว่าให้คุณมองหาข้อมูลที่อาจจะเป็นประโยชน์หรือว่าช่วยคุณได้นะคะ โอเคค่ะ ก็จบแล้วนะคะ สำหรับดวงของชาวลัคนาธนูในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มาไวไปไวเนาะ เพราะต้องทำอีกหลายราศีเลยนะคะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Faithful Fortune ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ